สวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องสมมะลี Channel อีกแล้วคือเก่าเนาะทุกคนอ่ะวันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่สวนผักอีกแล้วเนาะทุกคนมาอยู่สวนผักคือเก่าอ่ะหลังจากที่เราอัพคลิปถ่ายไปคลิปก่อนเนาะทุกคนที่เรากาเบี้ยผักยังแล้วฮดเบี้ยผักกาตอนนี้กาเบี้ยผักเรากาใหญ่แล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราสิมาเอาเบี้ยผักกาดเนาะทุกคนแยกออกปลูกอีกปลูกอีกใส่อีกนานหนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนั้นเฮากะเบี้ยมันเนาะทุกคน <laughs> เพื่อเสียว่าปลูกออกอีกนานหนึ่งเนาะทุกคนตอนนี้มันก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะทุกคนพอดีอ่ะบ่แม่นเริ่มใหญ่กะพอดีเนาะทุกคนพอดีสิเอาออกปลูกเอาออกมาปลูกใส่อีกนานใหม่เดี๋ยวเนาะทุกคนเนาะ <laughs> อ่ะนี่แหละจ้ะอยู่สวนผักคือเก่าเลยทุกคนเด้อเดี๋ยวก่อนอื่นกะฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อทุกคนเด้อไปที่เฮาไปปลูกผักเนาะทุกคนเนาะผักตอนนี้ก็เริ่มงามแล้วเด้อทุกคนเด้อ <laughs> เริ่มเขียวเริ่มงามแล้วเนาะไปทุกคนไปหาปลูกผักกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นเบี้ยผักกาดเฮาเนาะทุกคนเนาะนี่จ้ะเริ่มแบบต้นมันก็พอดีสิเอาออกปลูกกันเนาะทุกคนเนี่ยเฮาสิมาอ่าเอาเอาที่บอนกกที่มันใหญ่ๆแน่เนาะทุกคนเนาะออกไปปลูกเนาะนี่จ้ะหลายเติบเนาะทุกคนที่หอดพี่เด้ย <laughs> หลายเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิปลูกก่อนอ่าปลูกอ่าเอาออกปลูกประมาณอ่อนานหนึงเนาะทุกคนเขาเอิ้นนานนะเป็นแบบนี้นะนานหนึงเนาะทุกคนเนาะนี่จ้ะเดี๋ยวมาเอาออกไปกันเนาะทุกคนเนาะหาของหาของมาใส่กันเนาะอึ๊บอึ๊บนี่อ่านี่ทุกคนเห็นบ่เดี๋ยวมันก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะจ้าทุกคนนี่ <laughs> หาของมาใส่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเลือกเอาต้นที่มันแบบแข็งแรงแข็งแรงดีจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ต้นที่แบบเอาออกไปแล้วบ่ตายนะ อ่านี่จ้ะตัวนี้เนาะหลายเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวสิหาเห็ดอ่าเห็ดนานใหม่อีกเห็ดนานใหม่อีกเนาะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ครับเอาออกปลูกก่อนนานหนึ่งยังบ่ทันมีนานเนาะทุกคนยังบ่ทันมีนานหลายอันเดี๋ยวเราเอาออกก่อนจักนานหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนานก็ใหญ่เติบเด้อทุกคนนานบอกใหญ่ๆหนึ่ง <laughs> นานก็ใหญ่เติบเดี๋ยวจิ้มจีบเอาจังซี่แหละเนาะทุกคนโอ้โหตัวนี้เป็นผักกาดหลอกเนาะทุกคนผักกาดกวางตุ้งอะนะเขาเอิ้นผักกาดกวางตุ้งบ่ทางทางฝั่งไทย <laughs> นี่ผักกาดหลอกเนาะ อึบนี่จ้า งามดีเนาะทุกคน <laughs> บ่ได้ใส่ปุ๋ยอันนั้นเด้อทุกคนบ่บ่ได้ใส่ปุ๋ยอันนั้นมีแต่ใส่ ใส่ขี้หมูแล้วก็ ใส่ขี้แกบลำเนาะทุกคนขี้แกบตัวเฮาเผานี่นี่ฮ้อน <laughs> เกลือเต็มเลย ช่วงนี้ก็ฮ้อนแน่เนาะทุกคนเนาะอากาศเริ่มฮ้อนขึ้นอีกแล้ว อากาศเริ่มกลับมาฮ้อนขึ้นอีกแล้ว มื้อนี้อ่ามื้อนี้บ่ฮ้อนเออบ่หนาว แล้วก็บ่แดดเบิดมื้อทุกคนมีแต่อ้าว แบบฮ้อนอบอ้าว เดี๋ยวเอาไป เอาไปซ้ำพอปลูกก่อนเนาะทุกคนซ้ำหนึ่งก่อนเดี๋ยวจังเบิดเดี๋ยวจังมาเอาใหม่เอาไปได้ไรเดี๋ยวมันสิเหี่ยวปลูกว่าทันเดี๋ยวมันสิเหี่ยว <laughs> เดี๋ยวมันสิเหี่ยวทุกคน นะอันนี้จ้ะ <laughs> ได้กระบวยได้กระอันนี้เรื่องเดียวเดี๋ยวเราเอาไปปลูกอยู่นานกันเนาะทุกคน นี่แหละจ้าทุกคนนั้นพักเขากับบ่กวงปานใดหอดนั้น <laughs> หอดนั้นน้อยหนึ่งเนาะทุกคนที่เราเอาพักมาลงกันเลย พักมาลงกันเลยเนาะทุกคน อ่าเดี๋ยวเอาต้นเดียวเนาะทุกคน เดี๋ยวเอาต้นหนึ่งต้นหนึ่งก่อนเนาะทุกคนเนาะ ต้นหน่อยต้นใหญ่ซับกันไปจ้า ไอ้ตัวนี้หักขาดแล้ว นี่คน มึงทานางปลูกผัก เอาเขาขาเดียวนะทุกคนเอาเขาผสมขาดินมันสีแดงโพด คนแหงจอยๆอยู่ คนแหงจอยๆอยู่เขาว่าโตนี่ดินแหงแดงโพดกว่าเก่าเลย ขานคุดใหม่ อ่านี่จ้า ผักกินเองเลยทุกคน ช่วงนี้ผักอยู่ตลาดก็เริ่มถูกแล้วเนาะทุกคน ผักอยู่ตลาดบ้านเฮาก็เริ่มถูกถูกแน่แล้วน้อยนึง <laughs> ทางบ้านทุกคนผักถูกบ่ ผักแพงบ่หรือผักถูกทุกคน เดี๋ยวเรามาปลูกกินเองกันเนาะทุกคน ผักแกงนี่ผักปลูกมาปลูกกินเองดีกว่า เดี๋ยวเราสิมาปลูกกินเอง แนมหาหนองบอกให้มาปลูกผักซอย <laughs> มาทันมาจ้ะ กดเกือบก่อน มันอันนี้ มันเหยียบน้ำพักแล้วมันสิแหนนผูด กดกับอุดผูกอุด ปลูกทีที ปลูกจักสิปลูกห่างปลูกทีเนาะทุกคนปลูกซ้ำนี่แหละ ต้นน้อยๆใส่สองต้นเลย นี่ เบิดแล้วทุกคน เดี๋ยวไปเอาใหม่อืมดกใหม่แล้วทุกคน ดกใหม่อีกเดียวอันนึงน้องก็มาแล้วพุ่นแต่ว่าน้องไปโฮดหมักหมูอยู่พุ่น บ่อยเดี๋ยวมาปลูกปักซอย
สิได้กินอยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
จะได้กินได้บ่ ดินแหนนบ่ได้ทุกคนเอ้ยเหยียบหลาย เขาไปเหยียบมันได้ดินมันแหนนบ่ได้ คุณเอายังหันสลาม หมอสลาม จกอยู่ดินก็มี น้องสาวไปคุดเอาผักกระแยงมาปลูกในสวนทุกคน ยานผักกระแยงมันตายเบิดแต่เอามาไปขุดมาปลูกไว้ มันเป็นหลอกบ่แหละแหละทุกคนเลย นี่ เดี๋ยวสิปลูกค้างเบื้องนี้ให้มันแหลวบ่ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะสิไปฝากบุญนะบ่อยากเข้าไปเหยียบมัน บ่อยากเข้าไปเหยียบดินข้างใน พอแล้วโปมน้ำมือเสานี่ อีพอแล้วโปมน้ำใส่มือเสานี่มันก็ซุ่มที่แถวน่ะ มือเสาอีพอแล้วอ่า โปมน้ำอ่าดึงทอน้ำมาใส่เนาะทุกคน เอามาใส่โฮดอ่อยแล้วมัน วันนี้มันก็ซุ่มเบิดไถนาแถวน่ะ ดินมันซุ่มนะทุกคน <laughs> ดินมันซุ่มเบิดไถนาแถว
เอาอ่อยเอาอีพอกูก็หอน
ตัวนี้น้องซ่าก็กำลังขุดนานอีกนานหนึ่งเนาะทุกคน <laughs> ขุดนานพักตัวนั้นพักตัวนั้นมองอ่ะก็ได้สิขุดออกแต่ก็สิเอาพักตัวนี้นี่ไปปลูกใส่เนาะทุกคนนี่จ้ะ ปลูกแต่แต่ทำอิฐคุณเนี่ยทุกคนแล้วมันมองอ่ะมันดึงเดืองไป บ่ได้เอาฝุ่นใช่ไหมมันก็ได้บ่งาม <laughs> ก็ได้เอาทิมเนาะทุกคนกาเนี่ย ขุดทิม ขุดทิมแล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่เพราะว่าเพราะว่าเบียร์ตัวนี้นี่มันได้อยู่เนาะทุกคน ซ้ำอันนั้นเนี่ยทุกคนซ้ำกับกระปุกตัวนั้นเนี่ยยังบ่ทันได้เครื่องนานอยู่อันนี้ โยส่วนไปแบบนั้นเลยบ่
อืม
อย่า
มันสิตายมันสิตาย
โน <laughs> น้องสาวเฮาเฮ็ด จิ้มไปเบิดเลยเอาขี้ดินมันออกเลยติ
อ่ะถือมาเร็ว
โยเอาไปว่าซั่นเนาะ <laughs> จมไปแบบว่าซั่นเนาะไปไปเดี๋ยวอืมไหนเดียวนึงสลัมปลูกต่อของเฮาหั่นโดดปลูกที่ทีโดดอีแม่ละวะ มื้อเช้าเฮาหุเฮาลุกมาหดผักนี่ ดินซุ่มๆอืม
มันเป็นคนพูดเดี๋ยวนี้เนาะ
มันเป็นอันเดน้ำหมอกตกสิแน่แล้วก็ดินมันก็ซุ่มแน่ น้ำหมอกตกเช้า
ถ้าก็พูดแบบซ้ำแบบคมซ้ำพกๆนี่คือ
ลมบ่แห้ง โย่ ปุ๊บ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 เอาวะ เอาผักขะแยงเอาปลูกใส่นี่ที่สะดำ ถ้าบ้านเป็น
เด้ใส่ทั้งขาที่อือสิยาวยามออกบอทั้งขาค่ะ เออ
ถ้าว่ามันเป็นดอกแล้วมันคือสิมันคือสิแบบบ่บ่อันนี้บ่แตกนะบ่แตก
ก็ว่าอยู่แบบเก็บตัวมันยังน้อยๆนะ
เออเก็บตัวน้อยๆเอามาปลูกแล้วก็แล้วก็ตัดตัดมันนำบ่ให้มันเป็นดอก มันคือสิอันนั้น บ่คืนนี้เฮาเอาตัวมันเป็นดอกมาแล้วมันคือสิแบบ มันเบิดยากมาแล้ว
เด้เอามาใส่เดี๋ยวจุ่มเดียวจังซี่ มันก็ยังสูงอยู่
ที่ที่รถสลัมนี่ค่ะ นี่จะทุกคนเดี๋ยว อ่าปลูกแล้วเดี๋ยวมาตักน้ำไปโฮดพักกันเลยเนาะ โฮดพักก่อนเพราะว่าพักบ่ทันได้โฮด <laughs> เดี๋ยวมือดำเบิด ล้างมือก่อนแป๊บนึงทุกคน
ตกตายเด้อสะพานหน่อย <laughs> ตกสะพานหน่อยเด้ออืมสะพานหน่อยฮะ
<laughs> ต้องสัมพันธ์เนาะ อ่านี่จ้ะทุกคนตอนนี้เฮาก็ฮดพักแล้วพิธีเรียบร้อยเนาะทุกคนมื้อนี้ภารกิจของเฮาก็ จบลงด้วยดี <laughs> บ่ต้องงาน <laughs> วิดีโอนี่ก็อยากหมุนๆหัวหน่อยเนาะจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะตะกอกใหม่ อ่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อขอบใจทุกคนที่เข้ามาหาชมจนจบจนจบจ้าได้ก็พบกันคลิปใหม่คลิปต่อไปคลิปต่อไปเด้อทุกคนเนาะบ๊ายบาย ทุกคน